สมพงษ์วสองสมพงษ์วสอง ช่วยด้วย มีเด็กจะหนี ช่วยด้วย มีเด็กจะหนี
เรื่องราวของน้องกุ้งในยุคสมัยนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ โด่งดังมาก เพราะมันไม่เคยมีปรากฏการณ์ที่ เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ย ต้องการที่จะเดินกลับบ้านที่ชัยภูมิ แม้ว่าพ่อแม่จะได้ เสียชีวิตไปแล้วทั้งคู่แต่ยังมีคนหนึ่งที่เป็นคนสำคัญสำหรับชีวิตของน้องกุ้งก็คือยาย ยายซึ่งน้องกุ้งบอกว่าเป็นคนที่รักเขามากที่สุด แต่ความพยายามของเด็กคนหนึ่งที่จะเดินจากจังหวัดลพบุรีไปถึงชัยภูมินั้นมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้สำหรับเด็กอายุเพียงแค่ แปดเก้า ขวบ ซึ่งเรื่องนี้เราก็ต้อง นับถือในน้ำใจของน้องกุ้งว่าเธอมีหัวใจที่ เข้มแข็งพร้อม ยอมที่จะตาย เพื่อที่จะเดินทางกลับบ้านไปหายายของตัวเอง
หนูจะไปไหนล่ะลูก
หนูจะไปบ้าน
อ๋อแล้วหนูมีทุกข์อะไรล่ะลูกเอ้ย
หมอบอกว่าหนูเป็นเอดส์ ใครๆก็เกลียดหนู หนูไม่อยากเกิดเป็นลูกแม่เลย มันทำให้หนูเป็นตุ่มอ่ะ
แรกๆที่เรามาที่เนี่ยนะ เราก็อยากกลับบ้าน แต่ถึงเรากลับไป ก็มีแต่คนรังเกียจเรา
เออ นานแล้วไง หรือพี่เจออยากจะติดเชื้อเหมือนมัน
กูบอกให้เงียบไง กินเข้าไปเนี่ย
So far away, running for a home I could never seem to find. I'm out in this nowhere. Can you take my hand? I'm in a in the cold, chasing a shadow.
Every day's a new day and I'll find a way to see you again. I'm going on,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  I'm going on. Every day's a new day and I'll find a way to see you again.
เจอตัว แล้ว แจ้งหลวงพ่อ ด้วย
I'm going on, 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 I'm going on.
คนเรานะกุ้ง
I'm spreading my wings, I'm
เกิดแก่เจ็บตายกันทุกคนแหละครับ
แล้วเราจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร
taking flight.
อยู่เพื่อสร้างความดีไงกุ้ง
I pray your love still wait for me out there.
ที่หลวงพ่อได้สอน ไว้
Don't give up on me, I swear I'll make it through on this long road home.
โตขึ้นอยากเป็นอะไร
เราอะแค่ไม่อยากเป็นตัวซวยก็พอและ
I'm going on, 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 I'm going on. Every day's a new day and I'll find a way to see you again. I'm going on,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  I'm going on.